ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ สองห้าหกห้า นะครับ ทีนี้ทางช่องของเราก็ นำเสนอพาเข้าสวนนะครับ ว่าหลังจากฝนตกไปแล้วเดือนมีนา ก็ถือว่าเป็นเดือนหน้าร้อนนะครับ เป็นฤดูกาลหน้าร้อน แต่ว่าลองเข้ามาดูที่สวนของเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ วันนี้ยัง มีอะไรให้ชม มีอะไรให้กินบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเข้าไปชมนะครับ โอเค วันนี้พามาตัดกล้วยนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ไปดูว่ามีอะไรพอตัดอีกนะครับ ก็ได้ขายเรื่อยๆนะครับ ทั้งปี โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตัดกล้วยนะครับ มาคนเดียวนะครับ ตั้งกล้องเอาไว้อาจจะมีเสียง ไม่ไม่ได้ยินนะครับ โอเคครับ นี่ครับ อุปกรณ์ครับ ต้นนี้เลย โอ้โหน้ำ โอ้โหดินน้ำมันจะกิน นี่ครับ เออ กล้วยครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวจะไปดู อีกที่หนึ่งนะครับ คือเราจะตัด ไว้เฉพาะพอกินนะครับ เฉพาะว่าคลังอาหารของเรา เราต้องรักษาให้ได้นานที่สุดนะครับ ช่วงนี้ก็คือเนื่องจากด้วยการระบาดของโควิด <coughs> เราต้อง มีเรียกว่าอะไรนะ ทางรอดใช่ไหมครับ หรือว่า จะ ไม่ไปวุ่นวายกับ สังคมหรือคนเยอะๆ ก็อาจจะมีการติดเชื้อติดอะไรได้นะครับ เห็นไหมครับ เช่น สับปะรดอะไรก็เริ่ม ออกลูกออกหน่วยแล้วครับ ผมจะพามาดูทางนี้ นี่ครับ เอามา เสียมันหนึ่งนะครับเอายอดปลายพวกสับปะรดอะไรเงี้ยนะครับดูครับดู อันนี้เพิ่งออกเดี๋ยวก็ได้กินนะครับสักพักหนึ่ง กล้วยของเราก็ยังมีเยอะอยู่นะครับนะ เห็นไหมครับ ก็ไว้กินนะครับไว้กินทั้งปีเหลือนิดหน่อยก็ขายนะครับ ก็สำคัญก็สำคัญเรื่องกินนี่แหละครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปตัดอ่า อันนี้ก็ถ้าไม่กินก็จะเอาไปให้ปลานะครับเป็นมะละกอสุกปลาชอบกินมากนะครับปลากินพืชนะครับ โอเคเอา เดี๋ยวผมจะพาไป ตัดมะพร้าวอีกนะครับ นี่ครับเราจะได้โยนมะละกอลงไปนะครับก็มีปลา กิน มะละกอนะครับจุบจับจุบจับโอ้โห เขาชอบกินมากนะครับโดยเฉพาะปลาตะเพียนเป็นปลาจาระเม็ดปลานิลนะครับ กินมะละกอสุกนะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับว่าโห โยนไปปุ๊บจุบจับจุบจับเกือบหมดเลยครับ นั่นเห็นตัวปลาเลยนะครับ วันนี้ก็แดดร่มลมตกนะครับ อากาศครึ้มๆหน้าฝนอาจจะตกมาอีกนะครับเพราะว่าตกติดต่อกันสองวันแล้ว ดูอากาศก็ชุ่มชื้นแล้วก็ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวขจีเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปตัดมะพร้าวอีก โอเคเป้าหมายมาถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแซงตัวนี้เลยครับ เพราะว่าเราจะตัดไปกินเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามะพร้าวเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ปีปีหน้าน่าจะดกกว่าอันนี้อีกนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ตัดต้นนี้ตัดไป สามทลายแล้วครับทลายที่สี่ตัวนี้นะครับนะครับ มะพร้าวก็อายุประมาณสามปีครับตัวนี้สามปี สามปีก็กว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปตัด นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ครับ โอ้ หนักเหมือนกันครับ ไอ้ ตัวนี้ก็ห้าลูกนะครับ วันนี้น่าจะตัดหลายแซงอยู่นะครับ โอเคครับ หมดตัดมะพร้าวแล้วครับ โคกหนองนาปลูกแล้วจะกินอะไร ประโยชน์มหาศาลนะครับ ฝากท่านพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ สิ่งดีมีประโยชน์ทำโคกหนองนาและได้ประโยชน์อะไร หลังจากผมทำมาสามปีกว่าก็ผลอย่างที่เห็นนี่นะครับ เริ่มให้ผลผลิต ต้นไม้ก็จะโต อ่ามะม่วง โอเคเหลือ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับชอวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายมะม่วงอีกวันพรุ่งนี้นะครับ ยังมีหลากหลายมีเยอะแยะเลยครับ ที่จะต้องถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนี่สวนของผมเองครับเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม